ขั้นตอนการเข้าตอบแบบวัด IIT เจ้าหน้าที่แอดมินเข้าสู่เว็บไซต์ itas.nacc.go.th หรือสามารถสแกนตาม QR Code บนหน้าจอได้ครับ จากนั้นคลิกเข้าสู่ระบบมุมบนด้านขวามือ กรอกบัญชีผู้ใช้และรหัสผ่านของหน่วยงานครับ จากนั้นไปที่สัญลักษณ์กระดิ่ง มุมบนด้านขวามือ เลือกหัวข้อดูการแจ้งเตือนทั้งหมด เลือกช่องทางการตอบแบบวัดการรับรู้ เจ้าหน้าที่แอดมินนำช่องทางการเข้าตอบแบบวัด IIT และโค้ดของหน่วยงานไปเผยแพร่ประชาสัมพันธ์แก่บุคลากรภายในของหน่วยงาน ให้ทุกคนได้รับทราบอย่างทั่วถึงครับ และต้องระมัดระวังป้องกันไม่ให้มีการนำโค้ดไปเผยแพร่แก่บุคลากรภายนอกโดยเด็ดขาดครับ ผู้มีส่วนได้เสียภายใน คือบุคลากรภายในหน่วยงาน ตั้งแต่ระดับผู้บริหาร ผู้อำนวยการ หัวหน้า ข้าราชการ พนักงาน ไปจนถึงลูกจ้าง พนักงานจ้าง พนักงานจ้างเหมาบริการ ที่ปฏิบัติงานให้กับหน่วยงานต่อเนื่อง เป็นระยะเวลาไม่น้อยกว่า 1 ปีครับ ให้บุคลากรภายในของหน่วยงาน เข้ามาตอบแบบวัด IIT ด้วยตัวเอง โดยการสแกน QR Code และระบุโค้ด 6 หลักของหน่วยงานให้ถูกต้อง จึงจะสามารถเข้าตอบแบบวัดได้ครับ จากนั้นกดยืนยัน ระบบจะให้ระบุหมายเลขโทรศัพท์ เพื่อรับรหัส OTP ในการเข้าตอบแบบวัด IIT ครับ โดย 1 หมายเลขโทรศัพท์ สามารถเข้าตอบแบบวัด IIT ได้เพียง 1 ครั้งครับ กรอกรหัส OTP ที่ส่งเข้าไปยังโทรศัพท์มือถือ คลิกเข้าสู่ระบบ ให้ท่านอ่านรายละเอียดแล้วกดตกลงครับ แบบวัดการรับรู้ของผู้มีส่วนได้เสียภายใน จะมีทั้งหมด 3 ตอนครับ ตอนที่ 1 ข้อคำถามแบบวัดการรับรู้ของผู้มีส่วนได้เสียภายใน ตอนที่ 2 ความคิดเห็นและข้อเสนอแนะต่อหน่วยงาน ตอนที่ 3 ข้อมูลทั่วไปของผู้ตอบแบบสำรวจครับ สำหรับตอนที่ 1 ข้อคำถามแบบวัดการรับรู้ของผู้มีส่วนได้เสียภายใน จะประกอบด้วย 5 ตัวชี้วัดครับ ตัวชี้วัดที่ 1 การปฏิบัติหน้าที่จะมี 6 ข้อคำถามย่อย คือข้อ I1 ถึงข้อ I6 ครับ ตัวชี้วัดที่ 2 การใช้งบประมาณจะมี 6 ข้อคำถามย่อย คือข้อ I7 ถึงข้อ I12 ครับ ตัวชี้วัดที่ 3 การใช้อำนาจจะมี 6 ข้อคำถามย่อย คือข้อ I13 ถึงข้อ I18 ครับ ตัวชี้วัดที่ 4 การใช้ทรัพย์สินของราชการจะมี 6 ข้อคำถามย่อย คือข้อ I19 ถึง I24 ครับ และตัวชี้วัดที่ 5 การแก้ไขปัญหาการทุจริต จะมี 6 ข้อคำถามย่อย คือข้อ I25 ถึงข้อ I30 ครับ รวมทั้งหมด 5 ตัวชี้วัด 30 ข้อคำถาม เมื่อท่านตอบครบแล้ว กดส่งผลการสำรวจ เพื่อไปตอบในตอนที่ 2 ต่อไปครับ สำหรับตอนที่ 2 จะเป็นการแสดงความคิดเห็น และข้อเสนอแนะต่อหน่วยงานของท่านครับ มีทั้งหมด 4 ข้อคำถาม เมื่อท่านตอบครบแล้ว กดส่งผลการสำรวจครับ และตอนที่ 3 จะเป็นข้อมูลทั่วไปของผู้ตอบแบบสำรวจ มีทั้งหมด 5 ข้อคำถาม เมื่อท่านตอบครบแล้ว กดส่งผลการสำรวจ เป็นอันเสร็จขั้นตอนการตอบแบบวัดการรับรู้ของผู้มีส่วนได้เสียภายในครับ โดยหน่วยงานสามารถเข้าตอบแบบวัดการรับรู้ของผู้มีส่วนได้เสียภายใน ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม พ.ศ. 2566 จนถึงวันที่ 30 มิถุนายน พ.ศ. 2566 ครับ